สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่phurockzaนะครับ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft hardcore ต่อทีนึงแต่ผมก็ต้องขอโทษนะที่ให้รอนานถึง1วินาทีนะครับ นานมากทุย เอาละเรามาดูกันเลย นี่ก็เราจะมาทำอะไรกันดีผมไม่รู้นะ ผมก็ เฮ้ยดาบเราหายไปไหน <laughs> เราจะมาทำอะไรกันดี ผมกำลังคิดอยู่นะ เราจะไปหาวิลเลจไหม หรือ หาแล้วก็ต้องสร้างทางไว้นะ วันนี้ก็นะวิลเลจนี่คือหมู่บ้านนั่นแหละ เอ้ยผมจำได้นะบางหมู่บ้านนี่มันจะมีแบบสมิธ แต่ว่าที่ช่างทำอ่ะมันก็จะมี chest อยู่อันหนึ่ง นะผมก็กะจะมาเอามายังไง มาทำอะไรดี อะไรนะ เอามา เก็บไว้อะจบ แต่ถ้าตอนนั้นนะฮะ ผมอัดไว้อันหนึ่งเพชรใช่ไหมทุกคน เพชรครับ ใครๆก็ดีใจเมื่อมีเพชรนะทุกคนนะ ต้องเสียใจไป กลับมาดีกว่า เราขาดแคลนไม้ไม่ได้นะไม่มีไม้ไม่มีชีวิตนะ เรามันโง่อีกแล้ว โอ้โหแกะมินิ3ตัวแล้ววิ่ง ไปนู่นเนี่ย แกจ๊ะแกทำอะไรคะ เหรอ ตอบไปไหนไปไหน แม่จ๋า ไม่คุย ตัดต้นไม้มันดีอะไรขนาดนี้ อะไรเนี่ย ทำสิริดวง <laughs> ติตีนะตอนนั้นนี่ก็ติตีนี่เขาก็เนี่ย เอามาแล้ว ไปแล้ว โทรไปทีนึงเนี่ยเดียว ไม่รับไงอัดซะเลยไม่รับทุย ทำอะไรดีเราไปหาวิลเลจใครคิดว่าวิลเลจอยู่ไหน ว่าครั้งนี้ ไม่ครับเอ้ย ครับ ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อย ถามอะไร ถามว่า1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ 1 กับ 2ครับมั่ว ฉันถามว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะเกิดอะไรนะแต่เมื่อกี้ได้ถามว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะเกิดอะไร เดี๋ยวมึงหนึ่งอะ เจอกับอะไรรู้ไหมอะไรล่ะครับ นายนี่มันช่างนุกจริงๆนะแต่นายจะเก่งกันซ่าจริงๆนะฉันต้องรับก่อนนะเก็บทุย อะไรนะ คิดไม่ออกจะทำอะไรดี เราจะไปนรกกัน เราจะขุดหินเอ้ยเรามีหินพอเยอะมั้ยเนี่ยเรามีหินประมาณ27 อันเองขุดต่อดีกว่า ขุด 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 เราจะมาขุดดินขุดทุกวันทุกคืนตีเขาโทรทางสตรีมแต่ผมก็ไม่รับครับแล้วทำไมรู้ไหมเพราะเขากำลังรอผมอยู่แต่ก็รอผมไม่ได้เพราะผมกำลังอัดนะครับเขาโทรหาผมทำไมผมก็ไม่รับเสียงดังตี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 แต่ผมก็ไม่แคร์แต่เสียงพันล้านครั้งก็ไม่สนก็เดี๋ยวไป <laughs> เขาจะโทรมาทำไมนะ เนาะ ฉันไม่ว่านะ นั่นนะครับขออนุญาต จะมาทำบัตรไหนแล้วบีซี่มา อี จะโทรมาเพื่ออะไรเรา เย่ เอ๋ไม่รู้เวลาเลยนะ กดบีซีแล้วไม่ใช่หรอ ช่างมันนะ ทั้งครั้งนะ ด่านเนี่ยตาเนี่ย จะมีเสียงโทรศัพท์จากคุณตีน้อย โทรมาดังเป็นระยะ ไม่ระยะหรอกโทรมาถาวรเลยมั้ง มันก็โทรมาอีกตีอ๋อโทรแล้ว นะ <laughs> โทรมาเป็นระยะระยะ อ่ะผมคิดว่าถ้าคุณจะปั๊มหินนะคุณขุดอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องแบบ ขุดลงไปแบบโอ้โหลึกพิเรนพิเรนอะไรเงี้ยมันไม่ดีนะอยู่เนาะ มันจะหายไป คิดว่าชาตินั้นจะโทรหาข้าได้เหรอ โหหิน เอ้ยเอ้ยดิน เขาพยายามโทรมานะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแผบแผบแผบมาให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงคนบอกว่า จะโทรมาทำไมเพราะคนกำลังเล่น Minecraft hardcore อยู่นะแต่เบอร์มาโทรมาทำไมโอ้โอย นายโทรหาฉันตั้งพันครั้งแต่ฉันก็ไม่รับเลยนะ ดีดอกแล้ว โทรมาโทรมาหาอะไรเราพิมพ์อะไรมา จบต้องโทรมา เพื่อนโทรมาน่ารำคาญจริงๆไม่น่ารำคาญแล้วนะ ก็แค่เรื่องบางเรื่องนะ เขาคนโทรหาผมให้เล่นทีฟอร์เตสด้วยแหละ เอาทำไม เพื่อนทำไมเพื่อนไม่รับสักที ไอเสื้ออีกางเกงอีผ้าอีกางเกงในอีชุดอีอะไร ถามว่าอะไรดาบเป็นชุด ดูมุกมันทำ ดาบเป็นชุด ดาบเป็นชุด อีเหลืองอีดำดาบเป็นสี เย้ประหยัดไฟ <gasps> เปล่านะ เปล่า ไป ฉันลืมทรายไปเลยไม่ได้เล่นนานนะ เราจะเตรียมอาหารนะแล้วเราก็จะไปบุกกันเลย เสียงเก้าอี้ดังออดแอดออดแอด นั่นอีกแล้ว อี เพชร เพชรโอ้ยเพชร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 โอ้ยเพชร เพชรโอ้ยเพชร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 โอ้ยเพชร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  ปักแห้งเอาเพชรโอ้เพชรโอ้จุ๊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 เพชรโอ้เพชรโอ้ เราจะไปทะเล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  ทะเลทะเล ทะเลทะเล แต่ตอนนี้อาจจะน่าเบื่อนะเพราะไม่มีอะไรทำนะ แต่ว่าก็จะไป เอา วิ่ง วิ่งไปพร้อมกับลุงซานต้า แต่ผมอยากจะบอกอะไรให้นะครับ ผมมีเรื่องอะไรจะมาบอกคนที่ดูนะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก วันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่นะ ขอดูที่ ไฟแป๊บ อ๋อใช่ วันที่ 30 เดือนธันวาคม 2556 นะครับ อีกไม่กี่วัน ก็จะปีใหม่แล้ว แต่ผมจะบอกทุกคนว่า Happy New Year ล่วงหน้านะครับ Happy New Year Eve นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนนี่ใครที่เป็นเกมเมอร์ดูแล้ว ขอให้รุ่งเรืองมีซับตะไคร้เยอะๆนะฮะ ซับตะไคร้เยอะๆนะ ขอให้แบบโชคดีร่ำรวยเงินทอง สู้เอาวะ สู้ นะครับ สูงจนแบบ แบบโอ้โห ดังสนั่นโลก ดังทั่วโลก ดังแบบไปถึงดาวอังคารเนี่ย นะ ส่วนใครนี่ก็ไปดูแลครอบครัวได้มาหาครอบครัวไปจุ๊บ ไปนะฮะ เดินทางถึง50 ปีแต่กลับไม่เจออะไร โง่อีกแล้ว ผมหวังว่าสักวันมันจะเจอหมู่บ้านสักวัน โอ้กลับ What? เทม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  เทมโพเหรอ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ฉันเจอ temple อีกแล้วเหรอ นี่มันหมายความว่าอะไรเนี่ย แปลว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มี temple อีกฝั่งหนึ่งก็มี temple เหรอ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้เยโด นะ อู้ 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 โอ้โห นี่คือการปล้นธนาคารแบบเพเด โอ้จะมืดแล้ว โอ้ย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 หิว วิ่งกลับบ้านเลย โอ้มืดนี่ตายแน่ครับทุกคน งานนี้จบแน่ เฮ้ยวิ่งเร็วๆเซ่ อย่างนี้นี่กลับไปนรกของเรา แล้วก็ไปเอ็นของเราจะไปเอ็นดีไหม โอ้ย หวัดกินแล้วไง ไปเร็ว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  อูเดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เอือแอก เราจะตายเพราะว่าความโง่ของเราเนี่ย รอความตาย อย่างเดียวแล้วครับทุกคน กลับบ้านไม่ทัน นั่นแน่เลย วิ่งดิ โอ้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว จับ to the square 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 โอ้ no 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 don't die yet don't die yet โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังแรงเลย โอ้ โอ้ What a mess กินอาหารเช้าเสร็จแล้ว Success แสนดีใจเหลือเกินแสนดีใจเหลือเกิน ครับ แต่ผมก็ต้องรอแค่นี้นะ รวยอีกแล้ว แต่คราวนี้ รวยเขาเรียกว่ารวยอะไรรวยเหล็กปะ โอ้ย ก็ต้องขอเราไปดีกับผู้ แบบนะ นี่ครับ นี่ยังไม่รอไม่รอไม่รอ กับ phurockza นะครับ ก็ต้องขอแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นะครับตอนเราแค่นี้กับ phurockza นะครับตอนเราวันนี้ บายสุขสันต์ปีใหม่นะครับทุกคน